กลัวเข็มกลัวผีเป็นหมอได้ไหมคะพี่
คนไข้เสียชีวิต
เงินเดือนเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับน้องทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดี
เย้
ค่ะพี่เตยคนเดิมมากับแขกรับเชิญพิเศษ2คน ซึ่งเห็นเสื้อกาวก็คงรู้แล้วเดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่เตยนะคะ จบจากคณะแพทยธรรมศาสตร์ ตอนนี้เป็น intern 3
ชื่อพี่แป้งนะคะ จบจากคณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหมือนกัน ตอนนี้เป็น intern 3เหมือนกันค่ะ
ต่อไปจะเป็นช่วง Speedy Quiz นะคะคำถามแรกเลยที่น้องสงสัยมากๆก็คือ พี่เตยพี่แป้งคะแบ่งเวลาในการเรียนหมอยังไงบ้าง
ก็ปกติเนี่ยเวลาเรียนเสร็จปุ๊บก็จะมาอ่านหนังสือเลย เพราะตอนนั้นอะความรู้มันกำลังสดๆร้อนๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนั้นอะ
กำลังแบบสดใหม่
เป็นเวลาที่ทบทวนแล้วมันจะเข้าหัวมากที่สุดนะคะ ยิ่งเราทบทวนมากเท่าไหร่เราก็จะนำไปใช้ได้มากเท่านั้น
กลัวเข็มกลัวผีเป็นหมอได้ไหมคะพี่
ถามเตยเลย
ก็คือแป้งไม่กลัวอะไรเลยเป็นหญิงแกร่งของเรานะคะ
นี่
สำหรับพี่คือพี่กลัวทุกอย่างเลยทั้งกลัวเข็มกลัวเลือดกลัวผีแต่ว่าเรื่องกลัวเข็มกับกลัวเลือดอะคือมันสามารถฝึกให้ชินกันได้ถ้าเราต้องเห็นทุกวันส่วนเรื่องกลัวผีเนี่ยก็พยายามแบบไม่อยู่ไหนคนเดียวในช่วงแรกๆที่แบบเรียนหมอเนาะแต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็ชินไปเองแต่ว่าเรียนจบหมอ6ปีกับใช้ทุนอีก3ปีที่ผ่านมาพี่ก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์
ไม่อยู่ไหนคนเดียว น่า
ไม่คาดฝัน
เออใช่ค่ะ
เวลาแบบคนไข้เสียชีวิตแน่นอนเราแบบไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราปรับอารมณ์ตัวเองยังไงบ้าง
ใช่
ก็อันดับแรกเนี่ยต้องมีสติก่อนเลย แล้วก็คิดว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วไหมถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด มันก็มีความเสียใจแหละที่คนไข้เสียชีวิตเนาะแต่ว่าเราไม่ควรเก็บมาคิด ควรจะนำกลับมาพัฒนาสุดท้ายอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเรารักษาคนไข้คนนี้เต็มที่แล้วค่ะ
คือเหมือนมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีแบบเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้เราแบบชินกับมันทั้ง
ใช่ ไม่ต้องเจอกับไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ทั้งตอนเรียนตอนทำงานไม่เอาความรู้สึกเสียใจมาใส่แบบในความคิดตัวเองเพราะว่า
หรือว่าทำให้เราแย่ลงอะ
ไม่งั้นเราจะเครียดเพราะว่าเราต้องเจอเรื่อยๆเราก็จะแบบเครียดไปเรื่อยๆอะค่ะ
จำเป็นไหมว่าคนที่เรียนหมอต้องรวย
โอ้อันนี้ไม่จำเป็นเลยใช่บางทีมันก็มีสวัสดิการอยู่แล้วเช่นบางทีตอนเราได้สกาวเนี่ยมันก็จะมีให้สัก1-2ตัวอะไรเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะไม่พอก็อาจจะมีซื้อเพิ่มบ้าง
ก็ไม่เนาะ ก็ซื้อเพิ่มบ้างตัวละแบบ300-400เนาะอย่าง
ใช่
ค่าใช้จ่ายตอนเรียนหมอเป็นยังไงบ้าง
อื่น
ก็จะมีค่าเทอมอันดับแรกก็คือค่าเทอมก็ประมาณ
อ่ะ
20,000 ขึ้นไปนะแล้วแต่
20,000ใช่
อันนี้เบสออนธรรมศาสตร์นะคะ
มหาวิทยาลัย ใช่ไม่เป็นเอา
ใช่ค่ะ
ก็แล้วก็จะมีค่าหอก็จะมีหอในหอนอกเนาะหอในก็จะอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 2,000 ต่อเดือน
แต่ว่าหอดี
หอดี
หอดีใช่
แต่ว่าถ้าบางคนแบบชอบอยู่หอนอกก็คือหอนอกก็จะมีเรทราคาเยอะเนาะประมาณเนี้ย6,000 ถึง 10,000เนาะ
6,000 ถึง 10,000 เลย 1,000 ถึง10,000 ส่วนอาหารเนี่ยรอบมอเนี่ยก็ราคาไม่แพงค่ะมีเยอะเรื่อยๆ
ใช่
Textbook ค่ะแพงไหม
textbook แพงแต่ว่ามีห้องสมุดมหาธรรมศาสตร์มีห้องสมุดนะคะสามารถไปยืม
ค่อนข้างแพงเลย
textbook ดีๆได้หมดเลยที่ห้องสมุด
ก็ถ้าบางคนแบบอยากซื้อเป็นของตัวเองแบบอยากขีดอยากไฮไลท์อยากเขียนก็เล่มละน่าจะประมาณ1,000
ค่ะ พันขึ้นไป
ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเราก็เอายืมห้องสมุดเราก็สามารถแบบซีล็อกได้หรือว่าไปอ่านที่ห้องสมุดได้ค่ะ
คำถามต่อไปเลยเรียนหมอต้องเก่งอังกฤษไหมคะ
ก็
ก็
เป็นพื้นฐานด้วยดีกว่าเพราะว่ามันต้องอ่าน
เป็นพื้นฐานใช่
textbook หรือว่าต้องอ่านชีทเรียนที่มันเป็นภาษาอังกฤษและส่วนใหญ่ตอนนี้เนื้อหาก็เป็นภาษาอังกฤษ เกือบจะทั้งหมดนะคะ
อืม
การสอบสรวก็เป็นภาษาอังกฤษนะก็คิดว่าควร่มีพื้นฐานไว้ดีกว่าค่ะกันได้
ใช แค่เหมือนเป็นทักษะแบบ reading มากกว่าเนาะส่วนใหญ่ใช่
ใช่ทักษะ
เป็นหมอเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เอาหลักๆก็คืออย่างรัฐบาลส่วนมากหมอทุกคนที่จบมาก็จะอยู่ทำงานที่โรงพยาบาลรัฐเนาะส่วนใหญ่รายรับทั้งหมดเป็น5อย่างอันแรกก็คือเงินเดือนเริ่มต้นอะประมาณ 18,750 เนาะอันนี้ก็คือส่วนมากจะเท่าๆกัน2ก็คือจะเป็นเงินพตสพตสเนี่ยจะได้เพิ่มอีกเดือนละ
ได้ ขึ้นไว้
5,000 บาทก็คือเป็นเงินสำหรับ คนที่ทำงานทางด้านสาธารณสุข3ก็คือจะเป็นเงิน P4P รายรับที่เราทำงานเราคนไข้เราทำหัตถการกับคนไข้เช่นฉีดยาเจาะท้องเจาะเข่าเนี่ยก็คือจะได้เพิ่มมาเดือนละ 10,000 บาท4ก็คือจะเป็นเงินค่าไม่ทำเวชได้เพิ่มอีกเดือนละ 10,000 บาทสำหรับคนที่ไม่เปิดคลินิกแล้วก็ไม่รับเอกชนคือเหมือนว่าไม่รับงานนอกเหนือจากรัฐบาลนะคะอันสุดท้ายก็คือค่าเวรอันนี้ก็คือแล้วแต่โรงพยาบาลเลยว่าแต่ละ8ชั่วโมงได้ค่าเวรเท่าไหร่อันนี้ก็แบบคูณเอาอย่างของที่พี่ค่าเวรเดือนหนึ่งก็จะได้อีกประมาณสัก 17,000 ถึง 18,000 ค่ะหลักๆของจากโรงพยาบาลรัฐก็ประมาณนี้
ค่ะถ้ารับเอกชนก็จะมีหลาย rate เนาะก็จะมี rate เป็น fix ชั่วโมงไปเลยเช่น400บาทหรือ500บาทต่อชั่วโมงตรวจคนไข้ไม่จำกัดหรือมีขั้นต่ำกับอีกอย่างนึงก็คือมีขั้นต่ำ300บาทต่อชั่วโมงร่วมกับถ้าตรวจกี่หัวก็จะได้เป็นรายหัวไปอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นกับว่ารับเยอะรับน้อยรายได้ก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ
ใช่
แสดงว่าเป็น intern เนี่ยสามารถทำงานทั้งรัฐบาลแล้วก็รับงานเอกชนได้ด้วย
ใช่แต่ต้องไม่รับเงิน
ได้
ไม่รับเงินเวท
ใช่ไม่รับเงินเวท
ใช่ก็คือถ้ารับเงินเวท 10,000 ก็จะไม่ก็คือจะห้ามทำข้างนอก
คำถามสุดท้ายเวลาอ่านหนังสือเหนื่อยๆเนี่ยมีวิธีการในการแบบทำให้ตัวเองไปต่อยังไงมั่ง
ส่วนมากก็นอนไหมถ้าเหนื่อย
อาจจะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วค่อยตื่นขึ้นมาอ่านดีกว่า
นอน ใช
นะคะหมายถึงว่าไม่หักโหมจนเกินไปด้วยเพราะไม่งั้นจะเครียดเกินไปเนาะแล้วก็อาจจะหางานอดิเรกทำมันมีเวลาทำได้แล้วเช่นไปออกกำลังกาย
่ ออกกำลังกายหรือว่าบางคนแบบชอบกินพักอ่านหนังสือไปกินแล้วก็กลับมาอ่านต่อให้แบบสมองมันแบบเฟรชขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ Speedy Quiz จริงๆเรารีบมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆพี่เตยกับพี่แป้งมากก็ใครที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมที่แบบพี่ใครยังตอบไม่จุใจเลยค่ะก็ direct message ไปถามพี่ๆได้นะคะอย่าลืมกด
ใช่ค่ะ
subscribe ไปด้วยเพราะว่าครั้งหน้าพี่จะพาคณะอะไรมาเนี่ยก็ไว้ติดตามกันบ๊าย
บ๊าย
บ
บาย
บาย
าย